คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของการผสมสีของ layer ก็คือการใช้ layer Blend Mode นะคะ layer Blend Mode จะอยู่ตรงส่วนนี้ มันจะเป็นการวิธีการผสมสีของภาพใน layer ปัจจุบันกับ layer ที่อยู่ด้านล่าง ทำให้ภาพออกมามีสีที่พิเศษแล้วก็สร้างเอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพนะคะ ตัวอย่างเรามีสองภาพนี้ ภาพนี้เข้ามา ขยาย ดูตรงส่วนนี้นะคะ นี่คือ Blend Mode เป็น Blend Mode ของ layer จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเป็นขั้นๆ ในแต่ละส่วนนี้แบ่ง เป็นการแบ่งในลักษณะของโหมดไว้แล้วนะคะ ด้านบนจะเป็นในลักษณะที่เป็นภาพปกติ เบสจะอยู่ที่ภาพด้านล่าง ส่วนภาพด้านบนก็จะมีการ blending ตามในลักษณะโหมดต่างๆที่เราเลือก กลุ่มที่สองตรงนี้จะเป็นการปรับในลักษณะทำให้มันมืดมืดลง อันนี้จะทำให้สว่างขึ้น ที่สามจะเป็นการเปรียบเทียบภาพ เพื่อที่จะทำให้ภาพมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น สว่างมากขึ้น เข้มมากขึ้น ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มด้านล่างจะเป็นในส่วนของการเบนภาพให้ในลักษณะที่เป็นตรงกันข้าม ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการปรับเปรียบเทียบโดยยึดในส่วนขององค์ประกอบ อย่างค่าของสี ความเข้มของสี ความสว่างในลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเวลาเรา blend mode ภาพอย่างลักษณะสองภาพนี้จะใช้ค่าตัวไหนดี เราก็ทดลองเปลี่ยนออย่างอันแรก เราใช้ Darken อันนี้ก็จะทำให้ภาพมืดลง Multiply ก็จะเข้มขึ้น ถ้าเรามาใช้ Lighten ก็จะสว่างในลักษณะนี้ Overlay ก็จะมองในเฉพาะในส่วนที่มันซ้อนกันภาพก็จะแสดงแสดงออกมา ส่วนที่อยู่ด้านหลังก็จะไม่แสดงผล ในลักษณะแบบนี้นะคะ Hard Light การใช้ตัว Blend Layer เราจะใช้คู่กับตัว Opacity ตัวนี้เป็นการลดค่าความเข้มความสว่าง ตัวอย่างสมมุติเราพอใจที่ตัว Multiply เราอยากให้ตัวพื้นหลังจางกว่านี้เราก็ลดค่า Opacity ความเหมาะสมอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเองว่าเราชอบ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างภาพโดยใช้เทคนิคนี้ ให้มันออกมาในลักษณะไหน บางคนอาจจะชอบในลักษณะที่เป็นอย่างตัวอย่างอาจจะชอบ Hard Light หรือ Overlay แบบนี้นะคะ ตัวอย่างจะใช้ตัว Multiply แล้วลดลงเหลือสัก สี่สิบแปด ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า ประมาณนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันมี ส่วนที่ซ้อนกันทับอยู่ในตัวของใบหน้า เราก็ทำการใช้แมสบังได้ ก็คลิกที่ Layer ด้านบน คลิกที่ Mask Add Mask คลิกที่หน้าต่าง ดูที่ Foreground เป็นสีดำ ใช้ Brush Tool นะคะ ปรับหัว brush ให้เหมาะสม แล้วก็ทำการลบ ควรใช้หัว brush ที่เป็นลักษณะเบอร์เบอร์ฟุ้งๆ คือ hard hardness เป็นศูนย์ มันจะไม่เป็นรอยด่าง ลักษณะนี้ อยากให้ข้างหลังเพิ่มขึ้น เราก็เพิ่มในส่วนของ opacity เข้าไป เราก็จะได้ภาพใหม่ เอฟเฟกต์ภาพใหม่ โดยการซ้อนกันของสองภาพ โดยใช้ Blend Layer นะคะ แล้วก็ Blend Layer ยังมีวิธีการใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำ Makeup Retouch อย่างกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนสีปาก สีตา เราก็สามารถใช้ Blend Mode ช่วยได้นะคะ ตัวอย่างต้องการเปลี่ยนสีปาก ก่อนใช้วิธีนี้ทุกครั้งเราต้องสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ คลิกสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ ในที่นี้จะใช้ Brush Tool หรือใครจะสร้างเส้น selection บริเวณรอบปากก็ได้นะคะ อาจจะใช้ตัว Lasso ก็ได้ คือแล้วแต่ในในที่นี้จะใช้ Brush Tool ระบาย เลือกสีที่ต้องการ คลิกที่ Foreground แล้วก็เลือกสี แล้วก็ใช้ Brush Tool ระบาย ทีนี้ เราต้องสร้าง เราต้องการให้ขอบสีนี้มันเบลอๆเพื่อกลืนเข้าไปกับริมฝีปาก เพราะสีลักษณะนี้มัน เรามองซ้อนไม่เห็นด้านล่างด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นลักษณะ คือไม่ smooth ไม่เรียบนะคะ เรามาที่ฟิลเตอร์เป็นการสร้างเอฟเฟกต์ แล้วอยากให้มันเบลอก็เรียก blur เลือก Gaussian Blur ปรับค่า ค่าตรงนี้แล้วแต่ภาพ นะคะ ถ้าเกิดเราตั้งมากเกิน มันก็จะฟุ้งแล้วก็เบลอจนไม่มี ไม่เห็นสี เราต้องการให้ขอบมันเบลอนิดหน่อย ก็กำหนดให้ ให้พอเหมาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราน้อย มันก็ยังเป็นขอบเส้นสีไม่ได้กลืนไปกับริมฝีปาก เอาสักประมาณ ยี่สิบห้า กดโอเค เสร็จแล้วเราก็มาใช้ตัว Blend Mode ช่วย เราจะใช้ Hard Light Overlay อ่า สี Overlay สวยกว่า ถ้า Hard Light ล่ะ Hard Light แล้วลดหน่อยหนึ่ง ใช้ Hard Light แล้วกัน นี้เราก็จะเปลี่ยน สีปาก ได้ มันก็จะเปลี่ยนสีปากได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเรา อยากจะเปลี่ยนสีอื่น เราไม่ต้องการสีนี้แล้ว เราก็ใช้ตัว adjustment ช่วยด้านล่าง ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็เลือก Hue and Saturation ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงในช่องของ Color Light จะเห็นได้ว่าถ้าเราติ๊กถูกปุ๊บ มันจะกลืนไปทั้งรูปหน้า ซึ่งเราต้องการแค่ layer สองอย่างเดียว เราก็คลิกที่นี่ เป็นการใส่ Clipping Mask ให้กับตัว Clipping Mask ให้กับตัวของ layer สอง นะคะ ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้ง สังเกตมันจะมีลูกศรลงล่าง นั่นคือใส่หรือสร้าง ให้กับของ layer สอง อันเดียว ทีนี้เราก็ดูสีด้านบน สีที่เราเลือก มันจะเป็นด้านล่างนี้ อย่างตัวอย่างเราเลือกสีฟ้าก็จะเป็นฟ้านี้นะคะ แต่ทีนี้สีตรงนี้อาจจะไม่เป็นสีตามที่เราเลือกตรงนี้ก็ได้ นั่นเพราะว่าเราเลือก Blend Mode เป็น Hard Light เมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น normal มันก็จะเป็นสีตามที่เรา เลือกตรงนี้เหมือนกัน มีความเข้มเห็นไหมคะ ถ้าเราปรับนี้ก็คือจะเข้ม นี้มืด สว่าง อันนี้ปรับค่าให้มันเหมาะสม เราต้องการสีเข้ม อันนี้ก็คือสีอ่อน ปรับสี นี่คือเปลี่ยนสีอัตโนมัติ อ่า สมมติชอบสี สีนี้ดีกว่า สีนี้ เข้มนิดนึง อ่ะ โอเค เราก็จะได้สีใหม่ เหมือนกันเวลาเราทำในส่วนอื่นนะคะ อย่างบริเวณเลนตา เราทำใหม่ก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer เป็น layer สาม เปลี่ยนชื่อก็ได้ double click ตรงช่องนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อ ใช้ brush tool เหมือนกัน อันนี้ใช้สีเงิน ใช้ brush tool ระบายลงไป นี่ก็ระบาย มา filter blur Gaussian blur ปรับค่า มันจะค้างค่าสุดท้ายที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ปรับเพิ่มได้นะคะ เราพอใจที่ค่านี้ แล้วเราก็มาใช้ Blend Mode ช่วย อยากให้สว่างขึ้น Soft Light Soft Light Soft Light ก็ใช้ได้แล้ว Soft Light ได้แล้ว อืม นี่ก็ได้ Soft Light เปลี่ยนสีเลนตา ถ้าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีอื่น ก็ทำแบบเดียวกันที่ Adjustment เลือกคิ้ว กด Color Light เห็นไหมไปทั้งหน้า เราก็กด Clipping เพื่อเอาแค่ layer ตา อ่า ทีนี้เราลองเปลี่ยนสี ปรับความเข้มขึ้น นี่ก็จะเป็นสีแดง สีม่วง สีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีนี้ดีกว่า โอเค นี่ก็ได้เลนตา แก้มก็เหมือนกันนะคะ ทำแบบเดียวกัน สมมตินี่คือแก้ม ใช้บัตรทู เลือกสี เอาสีใกล้เคียงสีนี้ ใช้ eyedropper ดูด ใช้บัตรทู เราก็ใช้ Keyger Blur Gaussian Blur ใช้แค่นี้ ใช้แค่ Gaussian Blur โอ เค แค่นี้นะคะ นี่ก็ใช้ เทคนิคของ Blend Mode มาใช้ในการสร้างภาพ ที่เป็นเอฟเฟกต์แบบใหม่ ลองกลับไปเล่นกันดูนะคะ